เป็นไรนะคะ ยังไงซะนะคะ ก็ถือว่า สิ่งที่เจ้าคุณได้ทำและเราได้มาทำตามนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ยั่งยืนต่อเนื่องตลอดไปนะคะ เพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ เราก็ต้องพิทักษ์รักษาไว้นะคะ ด้วยความรักด้วยหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า พวกเรานะคะ มาถูกทางแล้วนะคะคาถาบูชาพ่อบุญนาคนะคะ พุทธ
ก้มกราบองค์พระพุทธ
เจริญนพเก้าสำฤทธิ์ผลนะคะโอ้โห ไม่ธรรมดานะคะก็ขอให้ทุกคน
เม ตตา
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
แผ่ลงมาสู่ห้อง
ประสบผลสำเร็จในชีวิตการงานนะคะ
ดวงใจ
เจริญก้าวหน้านะคะ
ดวงจิตพ่อเลิศวิไล
หลวงพ่อบุญนาค
นำพาไป
พุทธเจริญนพเก้าสำฤทธิ์ผลนะคะ
สู่ทางแห่งปัญญา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิมุต ติธรรม เป็นสิ่ง เลอล้ำค่า
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ธรรมะพระศาสดา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นำพาสู่พระนิพพาน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สติระลึกรู้ สู่ดวงปัญญาญาณพิจารณาสังขารบ่วงมารสลายคลายคลอง
นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด
อันพุทธ มหาเมตตา เลิศค่า
ศัตรูภัยพานวินาศสันติ
ศาสดาท่านสอ
นะกาโรกุกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเต
น ดับปฏิฆาปัญหา
พุทธกาโรกัสสโปพุทโธจะ
นิวรณ์เป็นพรให้
ทะเวเนเตทากาโรสีสา
จิตใจ คิดแต่ทางด
กยมุนีโคตโมยะกันเน
ี เจริญวิมุตติ
ยะกาโรอริย
จนอวิชชาริบหรี
เมตไตรโย ชิวหาทีเตปัญจพุทธานะมามิหัง
ตัวตนขันห้าไม่มี จิตนี้มีแต่พุทธาความยินดี
สุดยอดเลยอ่ะ
ยินร้าย
ดูนะคะ
สิ้นไปจากดวงจิตข้า
เป็นพระ หลวงพ่อบุญนาค
รับเพียงกระแส
พุทธเจริญนะคะ
เมตตากิเลสตัณหา
สร้างจะคล้ายกับเอ่อ
สิ้นไป
หลวงพ่อโสธร นะคะ คล้ายๆกับ
พระพุทธองค์ท่านทรงสั่งสอน
หลวงพ่อโสธรนะคะ ฉันจะปีนหามือหลวงพ่อได้ไหมเนี่ย
เสมือนเป็นพรฉลอมจิตใจธรรมะที่ท่านสอนมีค่าล้นสอนให้ทุกคนรู้จักอภัย
สาธุ ขอให้ชนะกิเลส นะคะปางชนะมารนะคะ
เมตตาต่อกัน
สุด
แบ่งปัน
ยอดจริงๆ
น้ำใจ
เป็นวิวรอบๆนะคะ
ไม่มีสิ่งใด
สวยมากๆเลยนะคะ
ที่จะชนะความด
อยากให้มาทำบุญกันนะคะ เดี๋ยวนี้
ี
คนไทยไม่ค่อยมาวัดด้วยความอยากทำบุญ แต่ส่วนใหญ่จะไปขอเลขขอเบอร์ขอความรวย ซึ่ง ซึ่งมันก็ ไม่ค่อย ไม่ใช่ทางที่พระพุทธองค์สอนนะคะ ดูสิคะ โอ้โห มีพระอาทิตย์ ทรงกรดนะคะ จะรู้สึกวิน โอ้พญานาคสวยมากเลยนะคะ มีสองตนนะคะ ตระกูลสีเขียวนะคะ ดูสิคะปลาหางนกยูง ดีมากเลยนะคะ ก็มีน้องตูนเอกพรนะคะ ที่เป็นคนที่
พระพุทธ
ดูแลวัดนะคะ
นำพา
เป็น เขาเรียกอะไรไวยาวัจกร
แว ในข้ามพ้นสงสาร ให้จิตละ
เจ็ด
อุปทาน
เสียนนะคะ
ความยึดมั่น
เหมือน
ตัวกูของกูไม่มี
พญามุจลิน
จิตไม่เกิดอกุศล
เราไม่รู้ว่าพญานาคคู่นี้ท่านท่านชื่ออะไรนะคะ แต่ท่านมีเจ็ดเสียนนะคะ
มีแต่พระธรรมล้นปรีจิตใจเหมือนแก้วมณี
สวยงามมาก อู้ดีมากเลยอ่ะ เราดีใจที่เราได้พาทุกคนมาทำบุญนะคะ
ด้วยบารมีองค์พระพุทธา
ก็